สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ สถิติมีไว้เพื่อถูกทำลายโดยคนธรรมดาอย่างคุณ ผมได้แรงบันดาลใจบทความนี้มาจากหนังสือนะฮะที่ชื่อว่า Mindset Secret for Winning นะฮะถอดความคิดเทรดเดอร์ผู้ชนะนะครับ มีตอนนึงครับ เป็นเรื่องความจริง ความจริงข้อ 6 ครับ พี่มาร์คเขียนว่า สถิติมีไว้เพื่อถูกทำลาย โดยคนธรรมดาอย่างคุณ อุปสรรคนั้นทำให้บางคนล้มลง แต่ทำให้บางคนนั้นก้าวไปทำลายสถิติมนุษย์เราได้แรงบันดาลใจจากผู้บุกเบิกเสมอ จากคนที่เคยทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก่อนเรา เมื่อเรารู้ว่ามีคนทำได้ เราก็สามารถตั้งเป้าหมายแบบเดียวกันกับเขาได้ครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ เราสามารถทลาย record ที่เขาทำได้ครับ สถิตินั้นมีไว้เพื่อถูกทำลายครับ ผู้นำจะเป็นผู้ชี้ทาง พวกเขาทำให้เราเห็นว่าเราสามารถไปไกลกว่าที่เราคิดนะฮะ พี่มาร์กเองนั้นได้แนวคิดเนี้ยมาจากการดูหนังเรื่องร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ที่เท่าไหร่เนี่ยที่4นะภาค4ป่ะนะฮะในฉากที่ร็อกกี้ต่อสู้กับไอแวนนะอีแวนนะฮะดราโก้นะนักมวยรัสเซียที่ดูแข็งแกร่งไร้เทียมทาน หลังจากที่ร็อกกี้นั้นพักยกกลับมานั่งในมุมเองครับ โค้ชเขาได้ให้คำพูดสำคัญที่เปลี่ยนแนวคิดร็อกกี้ไปตลอดกาลผมว่าหนังร็อกกี้เนี่ยมีคำคมน่าสนใจหลายหลายประโยคนะที่ผมมาทำคลิปให้คุณฟังแล้วกันจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ โค้ชร็อกกี้บอกว่า นายทำให้เขาบาดเจ็บได้ นั่นแปลว่าเขาไม่ใช่เครื่องจักร เขาก็เป็นแค่คนธรรมดา สิ่งนี้ฮะทำให้พี่มาร์ค get เลยว่าไม่มีใครพิเศษเกินกว่าที่เราชนะได้ครับ จากนั้นครับ เขาได้แรงบันดาลใจครับ ปี 1994 นะ เขาได้แรงบันดาลใจจากพอล สตอยโจนฮะปี 1994 เขาตั้งเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากเลย เขาต้องการทำผลงานครับ เอาชนะสถิติของพอล สตอยโจนครับ นักลงทุนระดับตำนานที่เคยทำผลตอบแทน 100% ต่อปีต่อกัน 4 ปี และปีที่ 5 ได้กำไร 99.6% ฮะ เขาตั้งเป้าว่าจะทำลายสถิติที่พอล ทูดอร์โจนทำไว้ฮะ และเพื่อทำลายครับ เขาต้องใช้วงเงิน ต้องทำเงิน 100,000 เหรียญ ให้กลายเป็น 3 ล้านเหรียญภายใน 5 ปีครับ นั่นคือ ผลตอบแทนรวมนั้น 3,950% พี่มาร์คศึกษาว่า สิ่งที่ทำให้พอล ทูดอร์โจนนั้นมีผลงานระดับชั้นเลิศนะ 100% ติดต่อกัน 4 ปีนะฮะ ผมเหมาเลย 5 ปีแล้วกัน เพราะว่า 99.6 ก็ 100% นะฮะ ผลตอบแทน 100% ติดต่อกัน 5 ปีเนี่ย แท้จริงแล้วเบื้องหลังนะ ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ครับ ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่ มันมีเรื่องของความเชื่อ และวิธีคิด พี่มาร์คพบว่าพอล ทูดอร์โจนนั้น เป็นนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับการควบคุมความเสี่ยง มากกว่าการมองหากำไรสูงสุดครับ แล้วก็พี่มาร์คก็เอาแนวทางนี้มาใช้ครับ ผลลัพธ์เป็นไงครับ 5 ปีผ่านไป พี่มาร์คทำได้ครับ เขาทำอะไรครับ ได้ 220% ต่อปีเลย ทำให้เงินนั้นจาก 100,000 นะ โตเป็นมากกว่า 30 ล้าน หรือคิดเป็นผลตอบแทนอ่ะ 33,554% มากกว่านะฮะ มากกว่าที่เคยตั้งตอนแรกคือ 3,950 มากกว่าเป้าที่เคยตั้งไว้ถึง 10 เท่าด้วยกันครับ แต่ก่อนตั้งเป้า 39,000 ตั้งเป้าแรกนะ 3,900 ทำได้จริงครับ 33,000 ครับ เกือบ 10 เท่าเลย ตรงนี้ครับที่พี่มาร์คเอา เรียกว่าเป็น เรื่องเล่านะ แล้วก็เป็นความจริงนะที่ ถ้าคุณ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองนะ มันจะมีเรื่องเล่าเนี่ย เป็นความจริงนะไม่เรื่องเล่าครับ เป็นความจริงเนี่ย ของคุณ โรเจอร์ เบนิสเตอร์ครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนกับ คำพูดเป็นความจริงที่เอามากระตุ้นเตือน สำหรับนักล่าฝันทุกคนว่า เฮ้ย คุณทำได้เว้ย ถ้าคุณสามารถทำลายข้อจำกัดทางความคิดได้ฮะ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าตัวเองสามารถทำอะไรบ้างครับ จนกว่าเราจะเชื่อว่า สิ่งที่คนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ครับ และเราสามารถ ทำได้ดียิ่งกว่านะฮะ ชัดเจนคือตัวอย่างของคุณโรเจอร์ เบนิสเตอร์นะฮะ ตัวนี้นะ สถิติ 1 ไมล์ใน 4 นาทีครับ ในปี 1954 นั้น ทุกคนในโลกนะเชื่อว่า ไม่มีมนุษย์คนใดนะ จะวิ่งระยะ 1 ไมล์ ได้ภายใน 4 นาที นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ยืนยันว่าอันตรายเกินไปครับจนกระทั่ง โรเจอร์ แบนิสเตอร์นั้น ทำให้โลกเห็นว่าเขาวิ่งได้ครับ เขาวิ่งในเวลา 3 นาที 59.4 วินาทีครับคนนี้ฮะโรเจอร์ แบนิสเตอร์นะเนี่ย แต่ก่อนนะ คนทั้งโลกครับรวมทั้งแพทย์นักวิทยาศาสตร์นะบอกว่าไม่มีทางที่มนุษย์คนใด จะวิ่ง 1 ไมล์นะ ได้ ต่ำกว่า 4 นาทีครับ แต่ โรเจอร์ แบนิสเตอร์นั้น ทำให้โลกเห็นว่า สิ่งที่ คนทั้งโลกเชื่อไม่เป็นความจริงครับ เขาวิ่ง 1 ไมล์ใช้เวลา 3 นาที 59.4 วินาที เมื่อโลกรับรู้ข้อมูลใหม่นะฮะ แค่ 2 เดือนต่อมานะฮะ จอห์น แลนดี้ครับ นักวิ่งชาวออสเตรเลียนะ ทำลายสถิติ ของโรเจอร์ แบนิสเตอร์เลย วิ่งได้ภายในเวลา 3 นาที 57.9 วินาทีครับ และ หลังจากนั้นครับ ไม่ถึง 3 ปีนะ มีนักวิ่ง 16 คนครับที่วิ่งเร็วกว่า จอห์น แลนดี้ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะ ไม่ใช่ร่างกายมนุษย์ครับแต่ มันคือความเชื่อครับ ข้อจำกัดอยู่ที่ความคิดคุณเท่านั้นนะฮะ บ่อยครั้งที่เราเชื่อว่า คนที่สำเร็จนั้นน่ะ ต้องเป็นคนพิเศษครับ ต้องมีพรสวรรค์ที่โชคดีนะ ซึ่งไม่ใช่ความจริงนะฮะ คนที่ไปถึงจุดสูงสุดล้วนแต่ฝึกฝน และทำงานหนักมาหลายปี ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายสูงแค่ไหนนะครับ ก็จะมีคนที่สามารถ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ก้าวไปได้ไกลขึ้นเสมอ และแม้ว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายที่คุณเคยคิดว่าเป็นจุดสูงสุด คุณอาจพบว่านั่น เป็นเพียงแค่ บันไดขั้นแรกๆเท่านั้น คุณยังคง ไปไกลดีครับ คุณยังมีศักยภาพแท้จริงที่สูงกว่านี้ ดังนั้นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ มันจะเป็นไปได้เสมอนะเมื่อมีคนทำสำเร็จครั้งแรกครับ คุณเองก็ทำได้นะ คุณเองก็ทำได้เช่นกันครับ คุณเองก็สามารถเป็นคนที่ทำลายสถิติได้ ไม่ใช่ว่า AI นะครับไม่ใช่เทคโนโลยีอะไรนะครับแต่ ความคิดเราก็สามารถพัฒนาได้เช่นกัน อะไรก็ตามที่คุณอื่นทำได้นะครับ คุณก็ทำได้และ อาจทำได้ยิ่งกว่า สิ่งที่คุณต้องมีคืออะไรครับ 1. ความหลงใหลในเป้าหมายครับ 2. ความมุ่งมั่นและความอดทน 3. ความรู้และการฝึกฝน 4. ความเชื่อคุณทำได้ครับ หลงใหลเป้าหมาย มุ่งมั่นและอดทน ความรู้และฝึกฝน เชื่อว่าคุณทำได้ จงเดินหน้าสู่ความฝันคุณฮะ จงเดินหน้าสู่ความฝันโดยไม่มีข้อแม้ คุณไม่มีทางรู้แล้วครับว่าศักยภาพแท้จริงคุณมีเท่าไหร่ครับ จนกว่าคุณจะท้าทายขีดจำกัดของตัวเองครับ จงเชื่อมั่นในตัวเอง ศึกษาผู้ที่เคยสำเร็จครับ ศึกษา ศึกษาแล้วก็ทำให้พวกเขานั้น อยู่ในแวดวง ของความคิดของคุณให้ได้ครับ อยู่ในแวดวงของความรู้แล้วก็ ชีวิตคุณให้ได้ครับ แล้วก้าวไปข้างหน้า คุณอาจจะกลายเป็นผู้ที่สร้างมาตรฐานใหม่ครับ มาตรฐานที่คนรุ่นหลังจะต้องมองขึ้นไปหา และที่สำคัญที่สุดครับ จำไว้เลยว่ามีนักทำลายสถิติ อยู่ในตัวคุณเสมอครับ นี่เป็น ข้อคิด เป็นมุมมองที่ผมว่า ผมชอบนะผมชอบมากแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้คุณฟังเลยวันนี้ว่า ถ้าคุณ ชมช่องนี้เป็นประจำคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ ชอบทำคอนเทนต์ประเภทนี้เพราะว่ามันให้แรงบันดาลใจแล้วก็มีหลายคนชอบ อย่าครับอย่าจำกัดตัวเองว่าฉัน ทำไม่ได้แน่ แต่จงเชื่อว่า ฉันทำได้แน่ ถ้าเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ครับ ถ้าให้ผมนึกถึง คลิปที่ผมเพิ่งทำให้คุณชมล่าสุดนี่เป็นของคุณ ดีพักอัปปาวนะ เขาทำคลิปบอกว่าการทำกำไรระดับ 100% ต่อปีนั้น คุณก็ทำได้เช่นกัน ผมว่ามันเป็นคำพูดที่ได้แรงบันดาลใจจากพี่มาร์คแล้วก็ อยากให้เราคิดอย่างนั้นเหมือนกัน จงเชื่อคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณจะมีพลังและแรงบันดาลใจ แต่ก่อนน่ะ ผมว่านักลงทุนจำนวนมากนะ รวมทั้งผมเองนะ การได้กำไรระดับ 100% น่ะต่อปีอ่ะ โอ้โหพอร์ตโต 100% ต่อปีเป็นเรื่องยากมากเลยนะ แต่ พอเรา ศึกษา พอเรามีตัวอย่างคนที่ทำได้เลยว่าคนแข่ง US Investing Championship นะ ทุกปีครับ 100% 100% บางคนน่ะแข่งทุกปีก็ 100% ทุกปีครับ ทำให้ผมเริ่มเชื่อว่าเฮ้ย เราสามารถทำได้เช่นกันเว้ย ซึ่งแต่ละคนนะครับที่ได้กำไร 100% นะก็มีแนวทางที่ต่างกันไปนะบางคนก็ซื้อแล้วถือ บางคนก็ swing trade บางคนก็ day trade ครับ มีหลากหลายสไตล์แต่ว่า เขาทำได้ครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าเฮ้ยมีคนทำได้มากขึ้นเรื่อยเหมือนกับที่ นักวิ่งนะ เริ่มต้นจากโรเจอร์เบนิสเตอร์ทำได้ครับพอเรารู้ว่ามีใครเขาคนทำได้เว้ย แล้วอีกต่อมา2 เดือนน่ะมีคนทำได้อีกโหผมว่า ใจมาแล้ว เราต้องทำได้แน่นอนเราต้องฝึกเรียนรู้ว่าเขาทำยังไงถึงสำเร็จได้แล้วก็ทำให้ได้ครับเนี่ย เราสามารถจะให้คนที่สำเร็จขั้นสูงเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจเราได้ครับอย่าไปดูแคลนอย่าไป เรียกว่าอิจฉาเขาอิจฉาไม่สร้างอะไรครับแต่ จงศรัทธาแล้วก็เอาแรงบันดาลใจ ถ้าคุณเอาคนเก่งมาแรงบันดาลใจนะ คุณจะมีก้าวไปหาเขาเติบโตเติบโตจนกระทั่ง เก่งบ่าเก่งหลายเขา ดังนั้น จงเดินหน้าสู่ความฝันคุณ อย่ามีข้อแม้ครับ ข้อจำกัดอยู่ที่ความคิดคุณนะ ถ้าคุณเชื่อคุณทำได้ คุณทำได้แน่นอนครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ